หยุดนะพิมพ์
หน้าด้านแย่งแฟนชาวบ้านทำไมเด็กใหม่บอมมันไม่ถึงใจหรือไง
เดี๋ยวสิ
กลับไปหาแฟนเก่าเพราะเรื่องอย่างว่าเนี่ยด่าเฮี้ยงสงสารเฮี้ยเลยเฮี้ยเอ้ย
นี่พี่มาผิดจังหวะหรือเปล่าครับเนี่ย เป็นไรปะเนี่ยน่าเครียดเชียว
พี่ติ๊กอย่าเล่นแบบนี้สิคะ
ขอโทษ แล้วที่ตกลงเราเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกคะ
อยากเล่าก็เล่าได้นะพี่ยินดีฟัง
งั้นแพรวไม่เกรงใจแล้วนะคะ ถ้าพี่ติ๊กมีแฟน แล้วแฟนไม่ยอมมีอะไรด้วย พี่ติ๊กจะโกรธเขาไหมคะ
จะโกรธทำไมอ่ะ ก็ถ้าแฟนพี่ไม่ยอมแล้วพี่ไปบังคับเขามันก็ไม่ต่างอะไรกับพี่ไปข่มขืนเขาดิ
แล้วถ้าแพรวเป็นแฟนที่ไม่ยอมมีอะไรกับแฟน ทำหน้าที่แฟนได้ไม่ดีพอ จนแฟนตัวเองเนี่ยเป็นมีอะไรกับคนอื่นแพรวควรจะเลิกกับแฟนคนนี้ไหมคะ
พี่พูดไม่ได้หรอกนะว่าแพรวควรจะเลิกกับเขาไหมอ่ะเพราะมันอยู่ที่ตัวแพรว แต่สิ่งที่เขาทำอ่ะมันก็คือการนอกกายป่ะ ผู้หญิงนี่ก็แปลกนะ รู้ทั้งรู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่ยอมไปเป็นชู้เขาอีก ถ้าไม่โง่เนี่ยก็คงด้านมากผู้หญิงประเภทนี้มีอยู่เยอะด้วย สังคมสมัยนี้มันก็เลยเสื่อมทรามลงเพราะผู้หญิงพวกนี้ ทำไมทำหน้างั้นน่ะ
ไม่มีอะไรอะค่ะ
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลัง ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร
แพรว มานี่ได้ไงอ่ะ
แพรวก็มาเคลียร์กับพี่บอมให้รู้เรื่องไงแพรวเข้าไปได้ใช่ปะ แพรว่าเราเลิกกันเถอะ
พี่ไม่เลิกนะ
แต่พี่ก็หลบหน้าแพรวแล้วก็มีพี่พิมพ์อยู่ด้วยอะ แล้วมันจะคบต่อไปได้ยังไงอะ
แต่พี่ยังรักแพรวอยู่นะ
ไม่จริงอะถ้าพี่รักแพรวพี่ก็คงไม่มีอะไรกับพี่พิมพ์ปะ
แต่เรื่องนั้นมันคนละเรื่องกันนะแพรว
พี่คิดว่าแพรวโง่มากปะที่จะอยู่เฉยๆแล้วให้แฟนตัวเองไม่มีอะไรกับคนอื่น
แพรวก็สนองให้พี่สิพี่จะได้ไม่ต้องไม่มีอะไรกับพี่มีไง
พี่บอมพี่บอมไป
รักแพรวนะแพรว
พี่บอมพี่บอม
แพรว
บอม
ทำอะไรของพิมพ์เนี่ย แล้วมาที่นี่ทำไมเนี่ย
บอมนั่นแหละทำอะไร ก็ในเมื่อนางนี่มันให้ความพอใจกับบอมไม่ได้เท่ากับพิมพ์อะแล้วบอมจะยังคบกับมันอีกทำไมอะบอมก็บอกเขาไปตรงๆเลยสิว่าบอมอะติดการมีเซ็กและถ้าไม่ใช่พิมพ์แล้วก็ใครก็สนองนี้บอมไม่ได้
แต่พี่ยังรักแพรวนะ พี่ไม่ได้จะโกหกแพรวเลยนะ
แม่ง โคตรทุเรศเลยอะ
แพรวแพรว แพรว ที่แพรวอยากเลิกกับพี่เพราะอะไร เพราะแพรวกำลังมีคนใหม่ใช่ไหม
แพรไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังแบบนี้ค่ะถ้าพี่อยากมีอะไรกับใครวันละกี่รอบกี่หนก็แล้วแต่พี่เลยนะแพรไม่ขวาง
โถแพรว พี่บอกแล้วไงว่าเรื่องนั้นมันคนละเรื่องกันนะ เซ็กก็ส่วนเซ็ก พี่ยอมรับนะว่าพี่เห็นแก่ตัว แต่พี่ยังรักแพรวอยู่นะ
ให้มันจบแค่นี้เลยค่ะพี่บอมพี่ก็ไม่มีความสุขของพี่แพรก็ใช้ชีวิตของแพรไง
ให้โอกาสพี่เถอะนะแพรว
พี่บอม หยุดเลยนะคะ ถ้าพี่ยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่บ้างอะแพรชัดเจนแล้วว่าแพรจะเลิกกับพี่พี่ก็เลิกยุ่งกับแพรสักทีดิ พี่เป็นถึงที่ปรึกษาชมรมไม่กลัวเด็กมันไม่เคารพอ๋อ แล้วถ้าพี่ยังไม่หยุดเรื่องเนี้ยได้ถึงหูอธิการบดีแน่ พี่ก็จะตกงาน พี่อยากได้โอกาสเนี้ยมาแลกกับงานพี่ไหมล่ะ
แล้ว เราไม่เป็นอะไรนะ
ทุกอย่างมันคงจบลงแค่นี้แล้วล่ะค่ะ
ยังไงก็ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีถ้ามีปัญหาอะไรกับพี่บอมอีกอะบอกพี่นะ อย่าไปปะทะเองยังไงอะผู้หญิงก็สู้ผู้ชายไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ตื่นยังเนี่ยฮะ
โอ๊ยก็เมื่อเช้าใครปลุกล่ะ
ก็แกตื่นสายอะเนี่ยฉันสายไปด้วยเลย
เป็นไงบ้างทั้งสองคน
สวัสดีค่ะ
มาเดี๋ยวพี่ถือให้
ไม่เป็นไรค่ะพี่ติ๊กเดี๋ยวแพรวเธอเองก็ได้
ผู้หญิงก็เป็นเพศที่อ่อนแอพี่ถือให้ดีกว่าเราจะได้เดินสบายๆด้วยไง
ถ้าจะ service กันดีขนาดเนี้ย เป็นแฟนกันไปเลยจบ
ถ้าแพรวเขาตอบรับเป็นแฟนพี่เร็วขนาดนี้ก็ดูเหมือนผู้หญิงใจง่ายกันมาดีสิ มาแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปเรียนกันได้ละเดี๋ยวก็ไปเรียนสายกันพอดี แพรวไปเร็ว เฮ้ย
ไปก่อนนะแก เย้ ดีใจด้วยนะคะพี่ติ๊กเรียนจบแล้ว
แค่ทีสิทธิ์ผ่านเฉยๆเองยังไม่ได้ทำเรื่องจบเลย
ก็นั่นแหละค่ะก็ถือว่าจบแล้ว
ถ้างั้น แพรวให้รางวัลพี่หน่อยสิ
รางวัลอะไรคะ
ก็ตอบรับเป็นแฟนพี่สักทีสิ
อะไรกันคะเนี่ย อุตส่าห์ซื้อขนมมาเลี้ยงฉลองไหนมาขอเป็นแฟนคะ
พี่พูดจริงๆนะถ้าไม่เป็นแฟนพี่นี่โง่ตายเลยนะ
โอ้ งั้น ตกลงค่ะแพรวไม่อยากโง่
พูดจริงๆนะ
จริงสิคะ
มาพี่ขอถ่ายรูปไปรูปหนึ่ง แม่ ติ๊กมีข่าวดีมาบอก
ทีสิทธิ์ผ่านแล้วใช่ไหมล่ะ
โหแม่รู้ทันตลอดเลยอะ
ว่าแต่เราเนี่ยจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหมือนพี่เขาหรือเปล่าเหรอฮะ
ผมน่าจะได้เกียรตินิยมอันดับ2นะแม่
คนอย่างไอ้ติ๊กเนี่ยนะจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งสมองอย่างมันน่ะแม่ยังจะไปหวังอีกเหรอ
อย่าไปว่าน้องแบบนั้นสิลูก
ชอบดูถูกคนอื่นนะเพราะกลัวว่าคนอื่นเขาจะได้ดีเกินหน้าเกินตาหรือไง ผู้หญิงก็เป็นซะแบบนี้นะ
อ้าว แกพูดแบบนี้ก็ถือว่าแกว่าแม่ด้วยนะ
ติ๊กพูดความจริงอ่ะผู้หญิงคิดแต่เรื่องไร้สาระ แม่กินข้าวเถอะ
และผู้ชายอย่างแกดีตายแหละแค่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอ่ะแกยังทำให้แม่ไม่ได้เลย
ไม่เอานะไม่พูดกับน้องแบบนั้นสิลูกอ่ะกินข้าวกันเร็ว นะ
ครับแม่
อร่อยนะ
น้ำเย็นๆได้แล้วค่ะพี่ติ๊ก
เฮ้ยอย่ามองใกล้ๆดิเดี๋ยวก็หกโดนงานไม่เสียหมด
เอ้า
ผู้หญิงไม่รู้จักคิดรอบคอบเลยวะ
อะไรกันนะคะพี่ติ๊กทำไมต้องพูดแรงขนาดนี้ด้วยอะ แล้ว นี่ทำงานอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังคิดโฆษณาไปพิชกับลูกค้า คิดไงก็คิดไม่ออกไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ตรงโจทย์
นี่พี่ติ๊กต้องคิดโฆษณาผ้าอนามัยเลยเหรอคะเนี่ย
ก็เออดิถึงได้หงุดหงิดอยู่นี่ไงใช้ก็ไม่เคยใช้ซื้อก็ไม่เคยซื้อต่อให้ต้องไปซื้อให้แพรวอ่ะพี่ก็ไม่ซื้อหรอกนะอายเขา
อะไรคะไม่เห็นจะน่าอายเลย มันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงต้องใช้นะคะ
ก็รู้แต่พี่ไม่เข้าใจไงว่ามันทำงานยังไงรู้สึกยังไงเวลาใส่
มันก็ไม่ได้สบายตัวขนาดนั้นนะคะ แต่ดูจากโจทย์พี่แล้วเนี่ย เขาต้องการผ้าอนามัยที่บางเบาแล้วก็ขยับได้สะดวกสบายใช่ไหมคะ
ก็ใช่ไงแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันถูกใจผู้หญิงอ่ะ ไว้ค่อยคิดที่หลังแล้วกัน
อ้าว ก็นี่แพรกำลังช่วยพี่คิดไงคะพี่ติ๊ก
ไม่ต้องอ่ะความคิดแพรวช่วยอะไรพี่ไม่ได้หรอกเสียเวลา